ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่สวนโกแม็กนะครับสวนบังแม็กนะครับ ที่หมู่บ้าน Kamala จังหวัดภูเก็ต โอ้ ธรรมชาติสุดๆครับ จะมีป้ายบอกตลอดทางทางขึ้น ธรรมชาติสวยงามมากเลย เดี๋ยวว่าทางขึ้นมีน้ำตกเล็กๆอยู่ด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึง บ้านสวนโปรแม็กแล้วนะครับสวนบังแม็กแล้วนะครับ นี่นะครับลานจอดรถ มีสวรสด้วย ก็นี่นะครับสวนบังแม็ก โอเคเดี๋ยวให้ดูวิวด้านล่างก่อนครับ นี่ครับวิวประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังเดินขึ้นไปที่จุดชมวิวของ สวนบังแม็กนะครับจะมีจุด ที่ต้องเดินขึ้นไปอีกนิดนึง สามารถดูวิวในตัวเมือง ของ Kamala ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายขึ้นไปถ่ายมาให้ดูนะครับนี่นะครับเป็นวิวรอดวางทาง ขึ้นไปบนจุดชมวิวนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยู่บน ยอดวิว ของสวนบางแม็ก และนี่ที่ทางที่เรากำลังเดินขึ้นไปนะครับ โอเค let's go เหนื่อยเลย นู่นก็ไปถึงตรงนู้นแล้ว ไม่มีใครรอเลยจ้า ดูดูเขาเดินกันไป นู่นแล้ว
ปกติแพรจะใส่รองเท้านี้มา กูก็ยังงงเลย ทำไมวันนี้ไม่ใส่รองเท้านี้มาวะ
มันจะไปเที่ยวห้าง
ดูนะครับเขาเดินกัน ฟิตกันมากเลยนะครับ
ถ้าเดินมาจากบางเหนียวดำกี่กิโลอะ
จากบางเหนียวดำมานี่ใช่ไหม ประมาณสิบกว่ากิโลเลย
แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ ดูที่บ้านเลยครับนั่นไง อยู่ตรงนั้นเลยจุดชมวิวของเรา
ที่ก็มีกาแฟค่ายมันมีคน
อ๋อวันนี้มีกาแฟด้วยกัน
นี่มีขนมมีกาแฟค่าย
เขาเรียกว่าอะไรสวนอะไร
สวนบาง
ไปไป
อ้อมกอดภูเขา
อ้อมกอดภูเขา อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่าอ้อมอ้อมกอดภูเขาวะ
อืมในเฟซมันอยู่ อ้อมกอดภูเขา
เอ๊ ถึงแล้วครับ เอาใครมาถึงก็ต้องตีระฆังก่อนวะ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are.